ครับ อันดับแรกเลยนะครับ หนึ่งเลยต้องจิตใจก่อนที่ที่ชื่นชอบนะครับ แล้ว เวลา เราเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะดูได้ตามนิตยสาร สนามแข่งเนี่ยอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหาข้อมูลนะครับ ด้วยด้วย คนที่ขี่รถด้วยกันเงี้ยเอ้ยเคยไปดูไหมหรือว่าอะไร คือเมื่อก่อนเนี่ยจะได้ จะไปสนามเนี่ยถามว่ายากไหมยากมาก นะครับ แล้วก็ สมัยก่อนเนี่ยคนที่อยากจะเข้าไปแข่งรถเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ยากตรงที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ นะครับไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เกี่ยวกับการขับขี่ ขึ้นชื่อคำว่า แข่ง มันก็คือการแข่งรถแข่งมอเตอร์ไซค์ที่ที่หลายๆคนผู้ใหญ่หลายๆคนสมัยก่อนก็เอ้ยมึงแข่งมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ครับประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับก็อาจจะ ขำๆนิดนึงเพราะว่า ผมเนี่ย จริงๆแล้วผมชอบเตะฟุตบอล แล้วก็ พอมาเห็นเพื่อนเนี่ย ไปแข่งรถไปขี่รถปกติผมก็ขี่รถอยู่แล้วตามท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยมีไปแข่งในสนามแข่งเฮ้ยสนามไหนสนามหญ้าเหรอมันแข่งได้ยังไงอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ศึกษาเพื่อนไปซ้อม เราก็แอบไปดูนะครับแล้วก็ติดตามเข้าไปว่าเออสนามมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วถามว่าจะแข่งเนี่ย ต้องทำไงบ้าง หนึ่งเลยต้องต้องมีรถ นะครับรถในรุ่นที่เขาจัดการแข่งขันนะครับซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเงินทองมันก็หาแบบหายากนะ จะซื้อรถจะดาวน์รถทีก็ก็ ต้องใช้เงินนะครับแล้วก็ เวลาที่เรา หาเงินเนี่ยเพื่อที่ไปแข่งรถเนี่ย ที่บ้านก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้วเราก็ต้องดิ้นรนหาด้วยตัวเองวิ่งวิ่งรถรับจ้างมั่งอะไรมั่งแล้วก็ถึงเวลาเขามีแข่งเนี่ยเราก็ไป เขาเรียกอะไร ไปดูก่อน แล้วก็แอบแอบไปซ้อมชุดอุปกรณ์อะไรเมื่อก่อนก็ไม่มี นะครับหมวกกันน็อกนี่แทบจะพูดง่ายๆว่า ไม่รู้จักเลยไม่ไม่คือน้อยคนมากที่จะใส่หมวกกันน็อก ครับ คือตอนนั้นเนี่ยเริ่ม ต้องบอกเลยว่าเริ่มที่จะ เปลี่ยนแล้ว อยากแข่งรถแล้วหนังสงสือนี่ไม่เรียนเลย มาซ้อมรถมาอะไรคือเริ่มจริงจังมากขึ้นฟุตบงฟุตบอลที่รักนี่ก็คือทิ้งหมดเลยก็คือเริ่มหลงไหลแล้ว เริ่มจับจับผิดจับถูก ไอ้สิ่งที่จับผิดจับถูกในหน้าที่นี้หมายถึงว่า เวลาเราไปดูรุ่นพี่ๆแข่งเนี่ย เราก็ต้องจดจำว่าเฮ้ย พี่เขาขี่ยังไงเขาเบรกยังไงเขาเชนเกียร์ยังไงเขาเลี้ยวยังไงเขาแบะเข่ายังไงเราไปหาประสบการณ์ได้ณตอนนั้นคือแบบนี้อย่างเดียว ไม่มีวิดีโอไม่มีอะไรไม่มีใครมานั่งสอนว่าเอ้ยต้องขี่อย่างนี้ปิดคันเร่งเบรกอย่างนู้นอย่างนี้ไม่มีทุกอย่างต้องเริ่มต้นด้วย การดู การลักจำ นะครับแล้วก็เอามาปรับกับตัวเรานะครับคือลองผิดลองถูกมาเนี่ยถามว่าอย่างตัวผมเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นเขาเรียกอะไรนักแข่งเกรดในเกรดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเกรดแค่ขึ้นเกรด C ก็ถือว่าเก่งแล้ว C เกรด C เกรด B เกรด A นี่มันที่สุดของเขาเรียกอะไรที่สุดของของนักแข่งแล้วอ่ะ เราจะก้าวไปถึงเกรด A หรือเปล่าก็ ล้มลุกคลุกคลาน นะครับ ซ้อมล้มมั่ง กระดูกหัก อะไรล้มคือพูดง่ายๆว่ารถเลิศเนี่ยเปลี่ยนกัน คือเส้นทางมันไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับมัน ทุกอย่างมันต้องลงทุนหมดนะครับแล้วก็เจ็บด้วยแล้วก็เสียเงินด้วยนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรคือเป็นเงินของตัวเอง นะครับก็ กว่าจะได้มาเป็นวรวุฒิพุทโธในทุกวันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ต้องสู้อะฮะ คือเราก็จำคำ คำหนึ่งของคุณปู่คุณย่าคุณพ่อเนี่ยว่า ถ้าจะทำให้ ถ้าจะทำจริงๆเนี่ยถ้าอยากเป็นนักกีฬานี้จริงๆเนี่ยต้องทุ่มเท ต้อง เขาเรียกอะไร คือมาแล้วเนี่ยถ้าจะเก่งไปทางไหนเก่งไปเลยทางหนึ่งถ้าไม่เรียนหนังสือก็จะต้องมา แข่งรถเลย เราก็ไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องเดินหน้าอย่างเดียว ก็ อันนี้ต้องมองเป็นกีฬานะครับก็ น้องๆนะครับที่หรือว่าใครๆหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะเข้ามา เล่นกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับหรือว่าเขาเรียกว่ารถแข่งนั่นเองนะครับคือยุคสมัยอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากกว่าที่จะเข้ามาได้นะครับแต่ว่ายุคสมัยเนี้ย มันได้เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องสื่อต่างๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยรู้ ที่เรียนสถานที่ฝึกสอนหรือว่า พวก อาจารย์อะไรหลายๆอย่างนะครับที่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 เปิดสอนอยู่แล้วก็ การขับขี่เนี่ย คือมันต้องเรียนนะครับมีครูสอนเนี่ย มันมีชัยไปกับครึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้นะครับเรื่องเทคโนโลยีของรถเนี่ยมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับเทคโนโลยีของรถเนี่ยเดี๋ยวนี้มีในรถเนี่ย มีทั้ง traction control มีทั้ง shifter มีอะไรหลายๆอย่างที่ที่มันเขาเรียกอะไรอำนวยความสะดวกอำนวยความปลอดภัยเราเราจะต้องมาปรับตัวให้เข้ากับกับ ตัวรถ ซึ่งมันล้ำมันล้ำมากนะครับมันมีอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างช่วยเรา ในการขับขี่เนี่ยได้เยอะมากแล้วก็ชุดอุปกรณ์การแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ถูกพัฒนาให้ให้ safety มากขึ้นนะครับมีเป็นชุดหนังถุงลมมีหมวกที่เขาเรียกอะไร น้ำหนักเบาแล้วก็ทัศนวิสัยการมองหรือว่าถุงมือถุงมือทุกอย่างเนี่ยทำให้ให้เราเนี่ย พัฒนาฝีมือได้เร็วกว่ากว่านักแข่งสมัยก่อนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทางทาง เอ่ยนิดนึงก็คือทางทาง Yamaha เองเรามีช่องทางที่ที่สนับสนุน การขับขี่ในสนามแข่งให้กับน้องๆหรือเพื่อนๆที่ที่สนใจอยู่แล้วนะครับก็จะมีการฝึกสอนนะครับติดตามได้แหละในเพจนะครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้ง สนามเนี่ย มีทั้งสนามบุรีรัมย์สนามไทยแลนด์เซอร์กิตสนามพีระมีหมดนะครับแล้วก็ ไม่ไม่ไม่เฉพาะจะมาซ้อมอย่างเดียวนะครับก็เรามี เวทีให้น้องๆเนี่ยได้ เวทีมือใหม่เนี่ย ที่เราฝึกซ้อมกันมาแล้วเราจะไปแข่งเนี่ยเรามีเวที Yamaha จัดเวทีไว้ให้นะนั่นก็คือ รายการ แข่ง Yamaha Championship นะครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามแล้วมั้งที่ที่ให้ user หรือว่าลูกค้าเองเนี่ย มาเขาเรียกอะไรมาร่วมสนุก ผมพูดว่ามาร่วมสนุกร่วมแชร์ประสบการณ์มากกว่า เพราะว่าทุกคนคือครอบครัว นะครับเป็นพาลูก คุณพ่อคุณแม่พาลูกมาขี่ พาแฟนมาขี่พาโหมาเชียร์กันแบบอบอุ่นมากมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับคือมันเป็น Family มากขึ้นนะครับคือรายการนี้เป็นรายการแข่งก็จริงแต่ว่าเป็นรายแข่งรายการแข่งที่ที่เขาเรียกอะไร ลูกค้าทั่วไปก็สามารถไปแข่งได้แต่ Yamaha เราเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย เรื่องการ training นะครับ Yamaha เราก็มีการ training ให้นะครับมีนักแข่งมีแชมป์ระดับโอ้โหเอเชีย All Japan ระดับไประดับโลกมานี่เยอะแยะมากมายนะครับคือ เพื่อเสิร์ฟให้กับคนรุ่นใหม่ๆที่ที่อยากจะก้าวเข้ามา ผมว่ามันง่ายมากนะครับเดี๋ยวนี้บ้านเรามีสนามระดับโลกแล้ว สมัยก่อนไม่มีนะครับเรายังไปไปแข่งเด็กยังไปแข่งระดับโลกได้นะครับซึ่งเชื่อว่าใครที่สนใจเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาที่อันตรายต่อไปแล้ว ถ้าเรารู้ เรารู้ว่าเราควรทำทำยังไงให้มันเป็นขั้นตอนนะครับเราก็จะปลอดภัย มากขึ้นนะครับก็ฝากไว้นะครับใครที่สนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับ Yamaha หรือว่า กับผมเนี่ยสามารถที่จะติดตามได้ในเพจของ Yamaha นะครับว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแล้วก็ อยากเชิญมาร่วมสนุกกันนะครับ